สวัสดีครับ ช่างอ้อม Official ครับ พ้อกันวันจันทร์พี่น้องยามเช้านะครับคือเก่าแล้วพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับหลังฝนตกสองมื้อนะครับ ไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับไปลุ้นกัน อ้าวเก็บครับพี่น้องดอกแรกแหกมัน
อืมอันนี้กิน
กินคือกิน ครับมากับคุณนายลำไยมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดอกแรกแหกมันเห็ดแดง เก็บต่อพี่น้องเห็ดนาแลครับ ดอกงามๆเลย นี่ ตัดขาเห็นไหมครับเห็ดนาแลดอกงามๆ เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดนาแลอีกหนึ่งดอก เห็ดนาแลกันตั้งที่ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็ดแดงโอ้เมื่อวานว่านนี่ว่าน บ่ได้มา เท่าทิมเลยพี่น้องเอ้ย เก็บต่อพี่น้องเห็ดแดงเห็ดกอนี่แหละครับ เห็ดแดงเห็ดกอใหญ่ เก็บต่อครับพี่น้อง อุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดแดงด้วยเห็ดกอ เนี่ย เก็บต่อพี่น้องเห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลกำลังออก อืมงามๆเลยพี่น้องเลย เก็บต่อครับผมอีกหนึ่งดอกเก็บเห็ดหนาหนาวพี่น้อง เก็บเห็ดหนาหนาว เก็บต่อพี่น้องเห็ดแดงหนึ่งดอก หนึ่งดอกงามๆ ต่อครับพี่น้องเห็ดแดง เห็ดแดงกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย งามเลย ปึ๊บดอกหนึ่งได้ปะนี่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ต่อครับพี่น้องอืม เห็ดหนาหนาวฝนตก ออกอีกแล้วครับพี่น้อง ต่อครับพี่น้องเห็ดแดง เห็ดละโงกบอกเลยครับ ปกติเห็ดละโงกมันสิออกเลยครับพี่น้อง งาม ต่อครับพี่น้อง เห็ดแดง หนึ่งดอก ต่อพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดง ต่อพี่น้องเห็ดแดงได้เห็ดกอใหญ่ครับ หนึ่งดอก เห็ดปวก มันก็ มีบอละดอกสองดอก เห็ดแป้งครับผม เห็ดแป้งพี่น้อง เห็ดแป้งเห็ดแป้ง เห็ดแป้งหรือเห็ดขาวดินนี่แหละพี่น้อง เก็บต่อพี่น้องเห็ดนาแล เนี่ย เห็ดนาแลเรียก ให้กินกือกินครับพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดนาแล ขอซะ เห็ดนาแลหนึ่งดอกพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดพึ่งด่างแห ดอกงามเลยมันดอกบ่ใหญ่ไหมพี่น้อง ขนาดทิ่มไว้ นั่นบ่เก็บได้ครับยังบ่ใหญ่อยู่ ต่อครับอึ๊บโอ้ย เห็ดพึ่งด่างแหพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ให้ ต่อ เก็บไปแกงร่วมกันได้ครับพี่น้องเห็ดพึ่งด่างแห ดอกกำลังแกงแหละซ้ำเลย ครับพี่น้อง เก็บตัวครับพี่น้องเห็ดนาแลกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ดอกงามเลยพี่น้องกำลังขึ้นครับพี่น้อง เห็ดนาแลอืม ต่อดอกนี้ เห็นว่าพี่น้องยังบ่พ้นดินอยู่ เห็ดนาแล กำลังขึ้นครับพี่น้อง นะดอกงามเลยพี่น้อง ครับ ตามมาอีกหนึ่งดอกครับนี่ กำลังขึ้นเลยครับ ยังบ่พ้นจากดินอยู่
อืม
เห็ดนาเลเห็นไหมครับ
คือสิดอกใหญ่เนาะถ้าแม่นมันขึ้นนะ
ตรงนี้ดอกไง ต่อครับพี่น้องเห็ดแดงหนึ่งดอก เก็บต่อพี่น้องเห็ดขาวดินหรือเห็ดแป้ง เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดแดง ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดแดงนะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวครับ เห็ดละโงกก็ที่มีรอยออกแน่แล้วแต่ไปซบครับ เก็บต่อครับพี่น้องอึ๊บ เห็ดแดง ต่อครับพี่น้อง เห็ดแดงดอกงามๆครับผม งาม น้องเห็ดแอบ เห็ดแดงมันแอบ ต่อครับพี่น้อง ต่อครับพี่น้อง อึ๊บ โดนฝนพี่น้องเอ้ย ต่อพี่น้องเอฟ เห็ดแดง เก็บต่ออีกครับ เห็ดแดงโดนฝน โอ้พี่น้องเห็ดแดงอันนี้งามคัก งามงามพี่น้อง งามอีหลี ต่อพี่น้องอึ๊บ น้องเห็นเห็ดบ่ครับ เห็ดแดงดอกงามๆเลย เพีย ต่ออีกหนึ่งดอก ต่อครับพี่น้อง แดง เก็บต่อครับพี่น้อง งาม ก็ตามอีกครับอึ๊บ ขึ้นเรียงกันเลยพี่น้อง เห็ดแดง แล้วก็ไล่ไปอีกเรียงแถวกันเลยเนี่ย ครับ ต่อพี่น้อง แดง ต่อครับพี่น้องเห็ดแดง โอ้เสียงรถแล่นพี่น้อง อยู่ติดทาง เสียงรถจะดังไงเด้อครับ ต่อครับพี่น้อง
เจ้ามาก่อนแล้วเขาเจ้ามา เห็ดไตเบียร์ถิ่มแล้ว
นี่ มีแต่เห็ดแดงนะพี่น้อง หนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ยเห็ดนาแลตะครับนี่ เห็ดนาแลเห็ดนาแลนี่ พี่น้อง มึงเห็ดนาแลหมูนี่ครับพูดนะ โอ้ย ตัวดอกงามๆเลยพี่น้อง เก็บวางไปกันพี่น้อง โอ้ยหมูหนึ่งเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ เก็บเบาๆนี่ สี่ห้าดอกจุ่มเดียวครับพี่น้องเห็ดนาแล เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยคักขนาดครับมีแต่ดอกงามๆนี่ พอได้แกงแล้วพี่น้องได้แกงนึงแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ เกิดดอกเดียว เอ้ยบ่มีหมูเนี่ยบ่ เบิ่งพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกใหม่ๆ เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดแดง ครับผม มื้อนี้ก็ได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ